ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศเคนาดา พระธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพ และประธานสงฆ์ไทยคณะธรรมยุตแห่งประเทศแคนาดา
มันบวชหกเด้ สวัสดี วันนี้ ก็ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย ก็จะพูดถึงเรื่องสิ่งสำคัญ อย่างหนึ่ง ที่ พุทธศาสนิกชน จะต้องจดจำ สิ่งนั้นคือ ศรัทธา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้สำเร็จโสดาบันเนี่ย จะมีอาจละศรัทธา คือศรัทธาที่ ไม่ย่อท้อไม่ถอยหลัง เพราะฉะนั้นการที่จะสร้าง ให้เป็นอาจละศรัทธาคือศรัทธาที่มั่นคงนั้น มันมีความจำเป็น เหมือนกันกับคน ที่เขาต้องการ อยากจะได้เพชร ในอันดับแรกนั้น เขามองอะไรไม่เห็นเพียงแต่เชื่อนักธรณีวิทยา ว่าตรงนี้มันมีเพชร ถ้าหากว่า จะไม่มีความเชื่อแล้วมันก็ทำไม่ได้ เพราะมีความเชื่อ ที่เขาต้องการเพชรเขาก็เชื่อนักธรณีวิทยา เมื่อเชื่อแล้วเขาก็ขุดลงไป ขุดลงไปนั่น ดินและทรายเยอะมาก แต่เพชรนั่นนะมันจะมีอยู่เม็ดสองเม็ด แต่ว่า ดินกับทรายนั่นจะขุดเข้าไปไม่รู้กี่ตัน อย่างนี้ ถ้าหากว่าไม่มีความเชื่อก็ไม่เจอเพชร พอเจอเพชรแล้วความเชื่อก็เพิ่มขึ้นมา ว่าในที่ตรงนี้เป็นเพชรแล้วก็ยิ่งขุดลงไปก็ยิ่งได้มากขึ้น ในที่สุดเขาก็เป็นมหาเศรษฐี มีเงินเยอะแยะเพราะว่าเขาใช้ความเชื่อ ในพระพุทธศาสนานี่ เราก็จะต้องมีความเชื่อนี่เป็นหลักประกันที่มีความสำคัญ เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริง เชื่อว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริง เชื่อว่า ตายแล้วก็ไปเกิดจริงอย่างนี้ เชื่อว่าคนทำบาปแล้วก็ต้อง ไปรับกรรมความทุกข์ยากลำบาก คนทำบุญ ต้องไปสู่สุคติโลกสวรรค์อย่างนี้ ความเชื่อแล้วความเชื่อนี้มันจะเกิดขึ้นมาให้เกิดความมั่นคงได้อย่างไร มันต้องเกิดที่ใจของคน ใจของคนจะต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกใจเนี่ยความเชื่อมันก็งอนแง่น แต่ถ้าหากว่าได้ฝึกใจเนี่ยความเชื่อมันจะ เข้มแข็งยิ่งขึ้น การฝึกใจก็มีอยู่ทางเดียวคือการฝึกสมาธิให้แก่ตัวของเรา การฝึกสมาธิก็เป็นของง่ายมาก เพียงแต่ว่าเรามีกายกับใจเท่านั้น แล้วเราก็ทำได้ทุกเมื่อ สมาธินั้นทำได้ทุกเมื่อเราอยากทำเวลาไหนก็ทำได้ เพียงแต่ว่า เรานึกพุทโธคำเดียว เริ่มต้นเริ่มต้นของการทำสมาธินั้น ตัวของเราก็จะมีอารมณ์มากมายก่ายกอง คิดโน่นคิดนี่ จิตอย่างนั้นเรียกว่าจิตไม่เป็นสมาธิ แต่พอเวลามาบริกรรม พุทโธพุทโธแล้ว จิตก็เริ่มเป็นหนึ่ง เมื่อเริ่มเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วไม่ใช่เป็นเฉยๆ สมาธินี่มันจะผลิตพลังจิตขึ้นมา เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นมาแล้วนี่มันก็จะสะสมไว้ที่จิต แล้วก็ไม่เสียหายไปไหน ถ้าเราทำสมาธิต่อไป เราจะนั่งสมาธิเราจะเดินจงกรม นั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงแล้วก็หลับตานึกพุทโธพุทโธไปห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีก็ตามใจ เมื่อทำทีไรมันก็จิตเป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งก็ผลิต พลังจิตขึ้นมาเมื่อผลิตพลังจิตก็เก็บไว้ที่จิต เหมือนกันกับคนทั้งหลายที่พากันทำงาน เขาทำงานนั้นก็มีความหมาย ต้องมีเงินเดือนต้องมีเงินและค่าจ้าง เราไปทำงานเมื่อทำงานแล้วก็ได้เงินมา ได้เงินมาก็สะสมเงินไว้ แล้วก็ทำต่อไปอีกก็ได้เงินมาก็สะสมไว้จนกว่าจะมีเงินทองมากมาย จนกระทั่งเป็นเศรษฐีอย่างนี้เป็นต้น ก็เพราะว่าเรามีงาน เราสามารถมีโครงการ เราสามารถทำงานต่างๆได้มันก็เป็นเงินขึ้นมา เมื่อได้เงินขึ้นมาแล้ว เราต้องการอะไรต้องการบ้านต้องการรถต้องการสิ่งต่างๆมันก็ได้ นี่เป็นข้อเปรียบเทียบ เปรียบเทียบมาถึงว่าเมื่อเราทำสมาธิแล้วพลังจิตก็เกิดขึ้น เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นแล้วพลังจิตนี้เองจะเป็นตัวแปร เพื่อที่จะไปฝังจิตฝังไว้ที่ใจของเรา ใจของเราก็จะเกิดความเชื่อ เอ่อมีความเชื่อขึ้นมา เพราะว่าเมื่อทำสมาธิไปแล้วสิ่งอัศจรรย์ต่างๆนี่มันจะเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็กระตุ้นให้ใจของเราโอ้ว่า สมาธินี่ดีมากได้รับความสุข ในความสุขนั่นมันก็มีพลังจิต เหมือนกันกับเรารับประทานอาหาร เรารับประทานอาหารมันก็อร่อย ไม่ใช่ว่าอร่อยเฉยๆในอร่อยนั้น มันก็มีโภชนาการ มันก็มีวิตามินโปรตีน วิตามินโปรตีนเหล่านี้ ก็ไปหล่อเลี้ยงร่างกายเป็นเลือดเป็นเนื้อให้ชีวิตของเรามีอย่างนี้เพราะฉะนั้นความอิ่มนั่นน่ะ ไม่ใช่อิ่มเฉยๆอิ่มแล้วมันมีประโยชน์ เหมือนกันก็ทำสมาธิมันก็มีความสุขพออารมณ์ปราศจากไปแล้วก็มีความสุข พอมีความสุข และไม่ใช่มีความสุขเฉยๆ ก็ยังมีการผลิตพลังจิตให้แก่จิตของเราเมื่อพลังจิตนี้มีมากขึ้น ก็สามารถที่จะ ทำให้จิตใจของเรานี่อ่อนน้อม รู้เรื่องของว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงพระธรรมเป็นยังไงพระสงฆ์เป็นยังไง ก็เกิดความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นอันนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันจะได้ประโยชน์ เพราะว่าคนเรา เมื่อเวลาที่เราตายไปเนี่ยเงินทองเข้าของทรัพย์สินสมบัติเราเอาไปด้วยไม่ได้ แต่ว่าการที่เราทำสมาธิเราได้พลังจิตนี่เราเอาไปด้วยได้ เป็นนิสัยเป็นปัจจัยไปทุกภพทุกชาติ นี่คือหนทางที่ว่าเราจะพยายามสร้างศรัทธาของเราอย่างไร เมื่อสร้างศรัทธาขึ้นมาได้แล้วนี่ มันจะออกดอกออกผลสารพัดที่จะเกิดขึ้นให้แก่เรา บุญกุศล ไม่ใช่ว่า เราจะต้องไปมีเงินมีทองเราก็จะต้องไปทำบุญ เพียงแต่เรานึกพุทโธพุทโธเท่านี้ ก็เป็นบุญแล้ว ได้ในคำที่หัวใจของมหาสมัยสูตร หัวใจของมหาสมัยสูตรนั้นท่านแสดงว่าพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิจฉันติอปายภูมิง มนุสสังเทหังเทวกายังปุเรสามีติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าผู้ใดมานึกพุทโธแล้ว เมื่อมานึกพุทโธเอาพุทโธเป็นที่พึ่งแล้ว ผู้นั้น เมื่อเวลาที่ ร่างกายแตกสลายก็จะกลายเป็นกายเทพตัวมนุษย์สังเทหังแปลว่าร่างกายของมนุษย์สูญสิ้นไปเทวกายัง ก็ได้ร่างกายเป็นเทพขึ้นมา เพราะฉะนั้นการสร้างบุญนั้นเพียงนึกพุทโธ สมมุติว่าเรามีอายุห้าสิบนึกพุทโธวันละห้าสิบ เดือนเอ่อวันละห้าสิบ เอ่อเรียกว่าวันละห้าสิบครั้งเดือนหนึ่งก็ยังได้ตั้งพันห้าร้อยอย่างเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ต้องลงทุนอะไร เราคิดเพียงเท่านั้นบุญกุศลก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงพากันสร้างศรัทธาที่พระพุทธองค์ตรัสว่าศรัทธาสาตุทุปฏิทิตา เมื่อผู้ใดทำศรัทธาให้มั่นคงแล้ว บุคคลผู้นั้น จะเป็นบุคคลผู้ประเสริฐเพราะว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตาก็จะกลายเป็นบุคคลที่ดี ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี
สาธุ